อย่าเพิ่งรีบซื้อคีย์บอร์ดให้ยังไม่ได้ฟังอัปเดตคีย์บอร์ดรุ่นใหม่ประจำเดือนพฤษภาคมนี้ จะมีรุ่นอะไรบ้างนั้นกดไลค์กดติดตามไปดูพร้อมกันได้เลย รุ่นแรกที่อยู่ในมือกับเราค่ะก็คือ iLok MG75 Pro แนะนำมาก ๆ ถ้าเกิดใครกำลังมองหาคีย์บอร์ด Hall Effect ไซส์ 75% เคสอลูและได้ Rapid Trigger ที่ 0.005 มิล ตัวนี้ performance ดีมาก ๆ เดี๋ยวเพชรแปะพิกัดไว้ให้นะคะ ต่อมาตัวที่ 2 กับ Aura Mini 60 HE อันนี้ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 890 บาทเท่านั้น ถือว่าเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดของแบรนด์ Aura ตอนนี้ แล้วก็เป็นการอัปเดตมาจากตัว Win 60 HE ซึ่งเหมือนรุ่นนี้เนี่ยจะสามารถใช้งานไร้สายได้ด้วยนะคะ ตัวต่อมาก็จะเป็นตัว Aura Hero 68 HE หน้าตาจะมีความคล้ายๆกับ Wooting 60 HE ผสมกับ Melgeek Mate 68 Pro เรื่องของการใช้งานเล่นเกมก็ดีไม่แพ้กันค่ะ รุ่นถัดมา Melgeek Real 67 ราคา 4,000 กว่าบาทสำหรับรุ่นนี้ก็จะเป็นคีย์บอร์ด Hall Effect เหมือนกันนะคะ เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดจากแบรนด์ Melgeek ดีไซน์อาจจะมีปรับเปลี่ยนใหม่นิดหน่อย แต่พวก performance ของรุ่นนี้เนี่ยก็จะเน้นเรื่องของความเสถียรเป็นหลัก ถ้าเกิดใครชอบสไตล์เรียบๆเท่ๆแบบนี้ก็ลองไปดูกันได้ รุ่นถัดมา EGA Type C MK11 อันนี้เป็นคีย์บอร์ดไซส์ 98%ที่มีหน้าจอแล้วราคาเพียงแค่ 1,890 บาท เฟซอยากแนะนำมาก ๆ ถ้าเกิดเพื่อน ๆ มองหาคีย์บอร์ด Mechanical เอาไปใช้พิมพ์งาน แล้วก็ได้ดีไซน์สวย ๆ รุ่นนี้ตอบโจทย์มาก และต่อมากับแบรนด์ Keychron อันนี้เราก็เพิ่งได้มาสด ๆ ร้อน ๆ เลยกับ Keychron Model K ตัวใหม่ที่ลงท้ายด้วย X ราคาของเขาเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 3,590 บาทนะคะ มีหลายไซส์หลายรุ่นให้เลือกก็ลองไปดูกันได้ มีการอัปเดตใหม่เดี๋ยวไว้มารีวิวให้ดูกัน และขอแถม Keychron อีกสักหนึ่งรุ่นก็คือ Keychron K4 HE อันนี้จะมาในไซส์ 96%แล้วดูการดีไซน์เคสเขาดีโคตรสวยทุกคน และเห็นหน้าตาแบบนี้เป็นคีย์บอร์ด Hall Effect ด้วยนะ โดยราคาจะอยู่ที่ประมาณ 5,190 บาท ส่วนตัวสุดท้ายที่จะมาแนะนำก็คือ Pulsar Xboard MS ราคา 5,990 บาท อาจจะราคาสูงหน่อยแต่ดีไซน์โคตรเท่ รุ่นนี้จุดเด่นคือสวิตช์ด้านในใช้เป็นของแบรนด์ Cherry MX ทำให้มีความคงทน แล้วก็ยังมาพร้อมกับ Polling Rate 8,000 Hz ในโหมดการเล่นเกม ก็นี่จะเป็นคีย์บอร์ดทั้งหมดที่เฟซหยิบมาอัปเดตกันในเดือนพฤษภาคมนี้ ถ้าเกิดใครไม่อยากพลาดข้อมูล gaming gear แบบนี้กดติดตามช่องเฟซไว้ได้เลย